นี่คือสัตว์ผิดปกติที่ถูกกล้องนั้นถ่ายภาพเอาไว้ได้ ตั้งแต่กวางซอมบี้สุดหลอนไปจนถึงแมลงเอเลี่ยนขนาดใหญ่ ซึ่งแต่ละตัวนั้นจะแปลกขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน กวางซอมบี้ ภาพที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้อาจจะน่าขยะแขยงเล็กน้อย ถ้าหากใครกลัวกินข้าวไม่ลงก็กดข้ามไปได้เลย มันคือคลิปของกวางตัวหนึ่งที่ถูกพบที่ข้างถนน และผิวหนังของมันนั้นก็เต็มไปด้วยการติดเชื้ออะไรบางอย่าง มันแพร่กระจายไปทั่วทั้งร่างกาย และก็ดูเหมือนจะร้ายแรงมากอีกด้วย ที่น่าแปลกใจก็คือมันดูร้ายแรงขนาดนี้ แต่มันยังสามารถมีชีวิตอยู่ หรือบางทีมันอาจจะกลายเป็นซอมบี้ที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นได้ ปลาดุกเผือกขนาดยักษ์ เบอร์นี่แคมเบลเป็นชาวประมงชาวอังกฤษที่สามารถจับปลาดุกเผือกขนาดใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ในปี 2013 โดยเจ้าปลาหายากตัวนี้ถูกจับได้ที่แม่น้ำในเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน น้ำหนักของมันนั้นหนักกว่าสถิติโลกก่อนหน้าถึง 10 ปอนด์ โดยมันมีความยาวถึง 2.7 เมตร และหนักถึง 227 ปอนด์เลยทีเดียว ว่ากันว่าโอกาสที่จะจับปลาชนิดนี้ได้นั้นมีอยู่แค่1 ใน 5,000 คุณเบอร์นี่แคมเบลคนนี้จึงตัดสินใจปล่อยมันกลับคืนไป เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์เอาไว้นั่นเอง เวนอมในชีวิตจริง นี่คือคลิปที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง มันคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนกับสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์บกตัวไหนในโลกนี้เลย ถ้าหากดูเผินๆแล้ว มันก็จะดูเหมือนกับตัวปรสิตหรือซิมบิโอตที่อยู่ในหนังเวนอม คนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้นั้นเล่าว่าเจ้าสิ่งนี้เคลื่อนไหวได้แปลกประหลาดสุดๆ ลองดูการยืดหดของมันดูสิครับ ราวกับว่ามันเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และเมื่อคลิปนี้ถูกแชร์ลงบนอินเทอร์เน็ต ก็ทำให้ผู้คนนั้นต่างสงสัยว่านี่มันคือตัวอะไร และมาทำอะไรที่หนองน้ำแห่งนี้ สุนัขกระดูกสันหลังสั้น นี่คือสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการที่เรียกกันว่าโรคกระดูกสันหลังสั้น จากสถิตินั้นรายงานว่ามีสุนัขที่เป็นโรคนี้เพียงแค่ 20 ตัวบนโลกเท่านั้น แสดงให้เห็นว่านี่คืออาการที่หายากเอามากๆเลย แต่ถึงแม้เจ้าหมาตัวนี้จะเกิดมายังไง แต่เขาก็ยังสนุกกับชีวิต โดยเจ้าของหมาตัวนี้นั้นเจอน้องที่ข้างถนนและก็รับมาเลี้ยง จากนั้นเขาก็เริ่มถ่ายวิดีโอและเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตทำให้เจ้าหมากระดูกสันหลังสั้นตัวนี้กลายเป็นที่รักของคนทั่วทั้งโลก ทีมแพทย์นั้นยังคงมีการวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาทางที่จะช่วยเหลือสุนัขที่มีอาการแบบนี้ ก็ได้แต่หวังว่าพวกเขาจะรู้สาเหตุและก็หาทางรักษาได้ ซึ่งในระหว่างนั้นสุนัขเหล่านี้ก็ยังคงสร้างความประทับใจให้เราด้วยความน่ารักของมันนั่นเอง จระเข้ไม่มีปาก หลายคนอาจจะคิดว่าอวัยวะที่สำคัญที่สุดของจระเข้ก็คือปากหรือขากรรไกรของมัน แต่ปรากฏว่ามีจระเข้ตัวหนึ่งที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่มีปากด้านบน เชื่อกันว่าอาการนี้เกิดจากการได้รับบาดเจ็บจากจระเข้อีกตัวหนึ่งที่ฉีกกรามด้านบนของมันไป สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือจระเข้ตัวนี้ดูมีสุขภาพดี แม้ว่ามันจะไม่มีปากด้านบน เชื่อกันว่ามันมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการกินปลาตัวเล็กๆ และก็หอยทาก โดยจระเข้ส่วนใหญ่นั้นมักจะตายจากอาการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงเท่านี้ด้วยซ้ำแต่ทว่าเจ้าตัวนี้กลับรอดมาได้ด้วยความสู้ชีวิตล้วนๆ สัตว์ประหลาดแห่งเกาะโคนี่ สิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตตัวนี้ดูแปลกประหลาดกว่าปกติ อาจจะเกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ในการปล่อยสารเคมีลงสู่ทะเล โดยในคลิปนี้นั้นจะแสดงให้เห็นสัตว์ทะเลลึกลับที่ถูกจับขึ้นมาได้ที่เกาะโคนี่ในนิวยอร์ก และอย่างที่คุณได้เห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันดูคล้ายกับปลาหมึกอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ปลาหมึก มันมีปากขนาดใหญ่และก็มีหนวดเพียงเส้นเดียว ซึ่งรูปร่างสุดแปลกประหลาดของมันนี่เองทำให้ผู้คนบนอินเทอร์เน็ตนั้นถึงกับช็อก ผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไร แล้วทุกคนล่ะครับ รู้หรือเปล่า
Ma, you see this?
Holy what the hell is that?
What is
สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ปริศนา นี่คือคลิปวิดีโอของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ถูกถ่ายเอาไว้ในเดือนเมษายนปี 2023 มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะแปลกมาก ซึ่งกำลังคลานอยู่บนพื้นบ้านที่อยู่ติดทะเลสาบ มันดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดๆที่เคยมีอยู่บนโลกนี้เลย ร่างกายของมันจะมีจุดต่างๆ ที่เต้นเป็นจังหวะ ราวกับว่ามันกำลังหายใจอยู่ แถมมันยังมีอวัยวะที่ดูคล้ายกับขา เอาไว้สำหรับยืดหดและคลานไปมาบางคนถึงกับบอกว่ามันเป็นปรสิตที่จะเปลี่ยนคนให้เป็นซอมบี้ และตอนนี้มันก็กำลังหาเหยื่ออยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ รู้อย่างเดียวก็คือมันดูน่าสยดสยองจริงๆ ฉลามเผือกตาเดียว นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ความน่ากลัวของฉลามเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ฉลามเผือกตาเดียวนี้ถูกจับได้โดยชาวประมงชาวเม็กซิกัน ในตอนแรกพวกเขาได้พบกับฉลามที่ตั้งท้องอยู่ขณะตกปลา และในท้องของมันนั้น พวกเขาก็ได้พบกับซากศพนี้ โดยนักชีววิทยาทางทะเลได้บอกว่ามันเป็นปลารูปร่างประหลาดที่มีดวงตาเพียงข้างเดียว จากการตรวจสอบอย่างละเอียดนั้นคาดกันว่าสาเหตุที่ทำให้มันกลายพันธุ์อาจจะมาจากมลพิษทางทะเลที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงนี้ แมลงเอเลี่ยน นี่อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูน่าขนลุกที่สุดแล้วก็ว่าได้ มันดูคล้ายกับแมลงหรือผีเสื้อยักษ์ แต่ทว่ามันกลับมีสิ่งที่คล้ายกับหนวดปลาหมึกโผล่ออกมาจากด้านหลัง แถมยังมีขนขึ้นมาตามหนวดแต่ละเส้นอีกด้วย โดยมีคนพบเห็นมันกำลังห้อยหัวลงมาจากขอบหน้าต่างแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเจ้าแมลงชนิดนี้เป็นอันตรายหรือเปล่า แต่ใครก็ตามที่มองดูมันจะต้องหวาดกลัวอย่างแน่นอน หรือบางทีนี่อาจจะเป็นฝีมือของเอเลี่ยนที่แฝงตัวเข้ามาอยู่บนโลกก็เป็นได้ ลูกวัวสองหัว ชาวไร่ที่ชื่อว่าดไวท์ครูซตกใจสุดขีด เมื่อวัวของเขาได้ให้กำเนิดลูกวัวที่มีสองหน้าออกมา ซึ่งชายคนนี้ก็ได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าแอนนาเบล ซึ่งมันเกิดมาพร้อมกับสองหัว สี่ตา สองหู สองปาก และอีกสองจมูก และเนื่องจากลูกวัวตัวนี้มีสองสมอง มันจึงไม่สามารถประสานงานกันได้อย่างถูกต้องอย่างที่ควรจะเป็น มันไม่สามารถดื่มนมจากแม่ของมัน เจ้าของฟาร์มจึงได้ตัดสินใจป้อนนมจากขวดนมให้มันแทน โดยภาวะสองหัวนี้เป็นภาวะพิการที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ที่มีชื่อทางการแพทย์ว่า dicephalic parapagus หรือการที่ตัวอ่อนไม่สามารถแยกตัวจากกันได้ในระหว่างตั้งครรภ์ซึ่งบางครั้งก็เป็นผลมาจากพันธุกรรมด้วย และโดยปกติแล้วทารกเหล่านี้มักจะไม่รอด และก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหลังจากเกิด และเจ้าแอนนาเบลผู้น่าสงสารตัวนี้ก็มีชะตากรรมที่ไม่ต่างกัน กวางมูสเผือก กวางมูสนั้นเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันมีขนาดตัวที่ใหญ่จนคาดไม่ถึง กวางมูสจะสามารถเติบโตจนเกือบ 8 ฟุตได้อย่างง่ายดาย และเขากวางของพวกมันก็ขยายขนาดใหญ่ได้เรื่อยๆ พวกมันนั้นมักจะใช้ชีวิตอย่างสงบ ถึงแม้จะมีการทำลายข้าวของไปบ้าง เพราะขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ของมัน ที่ว่ามาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงกวางมูสธรรมดา แต่ว่ากวางมูสเผือกตัวนี้ไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นเลย ในตอนที่มันว่าง มันมักจะลงไปที่สระน้ำของหมู่บ้าน เพื่อลงไปว่ายน้ำเล่นและผ่อนคลาย นอกจากจะหายากแล้ว ก็ยังมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากกวางมูสตัวอื่นๆอีกด้วย จระเข้เผือก มนุษย์นั้นจะสูญเสียเม็ดสีในเส้นผมเมื่อมีอายุมากขึ้น แต่จระเข้ตัวนี้มีสีขาวทั้งตัวตั้งแต่เกิด มันมีชื่อว่าเพิร์ลหรือไข่มุก โดยชื่อของมันนั้นได้มาจากสีขาวราวกับไข่มุกของมันนั่นเอง ตัวของมันยาว 7 ฟุตครึ่ง และมีน้ำหนักที่ 105 ปอนด์ มันมีอายุ 10 ปีแล้ว และอยู่ในการดูแลของเกเตอร์แลนด์ออร์แลนโดมาเกือบทั้งชีวิตของมัน ซึ่งก็ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าใจมันจริงๆ ถึงแม้ว่าในคลิปมันอาจจะดูผอม แต่มันเป็นจระเข้หรือ alligator ที่ถือว่าตัวใหญ่มาก และเป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลย บาบิรูซ่า เจ้าสัตว์ครึ่งหมูครึ่งกวางนี้คือบาบิรูซ่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายกับหมูและกวางรวมกัน รูปร่างของมันนั้นจะคล้ายกับหมู ขาและงาคล้ายกับกวาง สิ่งที่ทำให้มันนั้นแตกต่างจากหมูทั่วๆไปก็คือ พวกมันมีสองกระเพาะใช้ในการย่อยอาหารเหมือนกับวัวควายทำให้มันสามารถย่อยเส้นใยได้ดีกว่า ตามลำตัวของมันนั้นไม่มีขน ซึ่งนี่ก็แตกต่างจากหมูปกติเช่นกัน บาบิรูซ่านั้นอาศัยอยู่ตามโคลน หนองน้ำในป่าบนเกาะสุลาเวซีในอินโดนีเซีย มันสามารถมีชีวิตได้ถึง 10 ปี ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกับหมู แต่ว่าพวกมันนั้นออกลูกครั้งหนึ่งแค่ 1-3 ตัว ไม่เหมือนกับหมูที่ออกลูกทีเป็นคอก โดยลักษณะเด่นของเจ้าบาบิรูซ่าก็คืองาทั้งสองคู่ งาคู่บนนั้นสามารถพบได้เฉพาะตัวผู้ ตัวเมียจะมีเพียงงาคู่ล่างเท่านั้น แต่ก็ยังคงเป็นปริศนาว่ามันใช้งานี้เพื่ออะไรกันแน่ บางก็ว่าตัวผู้ใช้งาของมันระหว่างการต่อสู้ หรืองาจะทำหน้าที่ปกป้องใบหน้า และก็ดวงตาจากการต่อสู้ ซึ่งเหตุผลทั้งหมดนี้มีความเป็นไปได้ แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่แย้งว่างามันไม่ได้มีเอาไว้เพื่อต่อสู้ เพราะว่างาของบาบิรูซ่านั้นมีความบอบบาง และก็ไม่เหมาะที่จะใช้ในการต่อสู้สักเท่าไหร่ งาของพวกมันนั้นสามารถยาวได้ถึง 12 นิ้ว เมื่อบาบิรูซ่ามีอายุมากขึ้น งาของพวกมันก็จะโค้งจนเกือบทิ่มกลับเข้าไปในหน้า เจ้าบาบิรูซ่านี้ถือเป็นสัตว์ที่กินได้แทบทุกอย่าง ตั้งแต่พืช ผลไม้ เบอร์รี่ ถั่ว เห็ด เปลือกไม้ แมลง ปลา และก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก และแม้แต่พวกเดียวกันที่ตัวเล็กกว่าพวกมันก็กิน สัตว์ประหลาดข้างถนน นี่คือหนึ่งในภาพที่ผมอยากให้ทุกคนลองค้นหาคำตอบว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ และจากการที่เราได้ค้นคว้าดูนั้นก็พบว่าเจ้าสิ่งนี้มันเป็นเพียงแค่ผลงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาโดยศิลปินชาวเยอรมัน เขาบอกว่านี่คือรูปจำลองของมนุษย์ที่ผสมกับหมู ซึ่งผมดูแล้วก็ไม่เหมือนมนุษย์ผสมกับหมูตรงไหนเลย แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่านี่มันเหมือนอะไร และทั้งหมดนี้ก็คือ สัตว์ผิดปกติที่ถูกกล้องถ่ายภาพเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ